พูดไปที่จะลงไปแล้วเต้นดังๆกันน่ะ
นี่แม่
ไหนอ่ะ ฮาริจับได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
พวกเมื่อไรคือปีนั้นหั่นล่ะ
เออเป็นแต่บ่ไม่ยังพูดหมุนปลามันโดด
นี่กับปลาคุณเอามาสอดถึงหมดแล้ว
เออ
อ๋อบ่แม่น
อืม
เขาบ่ปล่อยเขาปล่อยแต่ปลาขาวก็ปลาเขียงก็เขียงก็บ่มี มันมีบ่
เข็งได้ตัวหนึ่ง
ฮะ
พอได้ตัวหนึ่ง
ตัวไงเว้ย
ไม่ใคร อยู่ในถังมันไง
ปลาเขียงบักอันเอียงเอาปลาเขียงมาปล่อยกูว่าบ่ให้มาปล่อยก็บ่ฟัง เอาว่าหยังก็บ่พากันฟังเดี๋ยวนี้จะลื่นเพราะมันเด็กนั่นกูคาดว่า
มันเป็นหยังกะเอาปลาเข็งมาปล่อย
มันก็บ่ยังตัว
มันบืนหนีบ่
มันก็บืนตัวฝนตกนี่มันก็บืนหนีตัวปลาเขียง
ฮะ
ปลาเข็งกับปลาดุกมันบ่อยู่
อืม
บืนดีถึงหมอกกับบืน
อืม
เราจะหอดย่ำลงบืนอย่างเดียว
ไม่ได้
เออ
จะซื้อเยอะเนาะร่างมากินตัวนึง
เป็นปลาไหลยักษ์ตัวว่า
พอเนี่ยเด็กตัวเดียวจะตกอะไรลงมาตัวนี้
ปลา
มันที่ใส่ปลาคอ
ที่เดี๋ยวนี้ถัง
ถอดบูทก็ได้เลย
อืม
ย่างยากว่ะ